วิธีการโตส่งออกที่เร็วที่สุดนะคะ คุณจะต้องรู้จักวิธีการหมกมุ่น 3 เรื่องนี้นะคะ แน่นอนค่ะ คุณฟังไม่ผิด วันนี้เซนสอนให้คุณรู้จักคำว่าหมกมุ่นนะคะ เพราะทันทีที่คุณหมกมุ่น คุณจะกลายเป็น expert ที่มีประสบการณ์ สามารถเล่าเรื่องราวต่อให้กับลูกค้าได้นั่นเองนะคะ ข้อแรกมาเลยค่ะ คุณจะต้องหมกมุ่นกับความสามารถของตัวเอง หมกมุ่นกับความประทับใจของตัวเอง ว่าตัวเองสามารถหยิบยกเรื่องราวเรื่องไหนที่มาเล่าให้ลูกค้าฟังแบบไม่รู้จบได้ เช่น คุณชอบทานกับข้าวทำอาหาร คุณก็ create เมนูขึ้นมาสักเมนูนึง แล้วคุณเอาเมนูนั้นอะไปแชร์ให้กับลูกค้าคุณฟัง เช่นอะทำครัวซองใช่ไหมลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาครัวซองที่เป็นผงเป็นวัตถุดิบเป็นยีสต์ใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้คุณสามารถทำเป็น frozen dough ซึ่งหมายความว่าเป็น ready to bake ให้ลูกค้าได้นั่นเองนะคะคุณ อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะคะคุณ ลูกค้าสามารถซื้อไปปุ๊บแล้วก็ใส่เตาอบ แล้วก็สามารถวางขายได้เลย อย่างนี้นะคะคุณ ไม่ต้องเสียเวลาในการ mix ละ ถ้าคุณมีประสบการณ์แบบนี้และมีเรื่องเล่าแบบนี้ แน่นอนลูกค้าซื้อคุณแน่ๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมหมกมุ่นกับความสามารถของตัวเองก่อนนะคะคุณ หมกมุ่นกับประสบการณ์ของตัวเองด้วยว่าประสบการณ์นี้เนี่ยคุณรู้จริงหรือเปล่า พอที่จะเอาไปแชร์ให้ลูกค้าได้ เวลาลูกค้าถามขึ้นมาปุ๊บคุณสามารถแก้ปัญหาและตอบคำถามให้กับเขาได้เลยนั่นเองนะคะคุณ ส่วนวิธีที่ 2 ที่คุณจะต้องหมกมุ่นเลยก็คือ คุณจะต้องหมกมุ่นกับลูกค้าคุณให้มากพอนะคะคุณคำว่าหมกมุ่นกับลูกค้าในที่นี้ คุณรู้หรือยังว่าลูกค้าคุณอยู่ประเทศอะไร คุณรู้หรือยังว่าลูกค้าคุณต้องการซื้อสินค้าตัวไหนบ้าง เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนตอบยากนะครับคุณ ถ้าคุณรู้ว่าลูกค้าต้องการซื้อสินค้าตัวนี้ ถ้าคุณรู้ว่าประสบการณ์คุณสามารถไปช่วยแก้ปัญหาตัวนี้ให้กับลูกค้าได้ คุณจะสามารถหาลูกค้าได้ง่ายขึ้น และลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะคุณ อย่างเช่น สมมติในเคสของครัวซองเหมือนกัน ถ้าลูกค้าบอกว่าฉันต้องการซื้อครัวซองเพื่อที่เอาไปขายหน้าร้าน แน่นอนต่างชาติชอบครัวซองชิ้นใหญ่ คุณก็ทำ frozen dough ขึ้นมาอันหนึ่งชิ้นใหญ่ ๆ และบอกลูกค้าวิธีการที่เอาไปเวฟกี่นาที และสามารถวางขายได้เลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเขาต้องการซื้อครัวซองเป็นมินิครัวซองเอาไว้สำหรับทำเป็นของฝาก นั่นหมายความว่าคุณจะต้องหมกมุ่นกับตัวสินค้าตัวนี้เพื่อที่ create ออกมาให้อาจจะเป็นชิ้นเล็กลง แล้วก็ดีไซน์แบรนด์ packaging ให้มันเหมาะสำหรับการเป็นของฝาก เห็นไหมคะ นี่คือประโยชน์ของคำว่าหมกมุ่น และเรื่องที่ 3 คุณต้องหมกมุ่นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ โดยการที่ถามลูกค้ามันง่ายมากว่าลูกค้าต้องการแบบไหนก็ดีไซน์ผลิตภัณฑ์ตามนั้นให้ลูกค้าเลยนะคะคุณ ชอบความรู้ดีๆอย่างนี้สามารถแชร์เก็บไว้แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะเซนมีไลฟ์ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ เริ่มช่วง4 ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มนะคะ เวลาประมาณนี้ หรือจะ add ไลน์แอดมาคุยกันได้ที่ @ajintai นะคะคุณ AJINT